สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกคือเก่าค่ะกรรณิกาชาแนลพาลงทงลงทาหากบเนาะค่ะพี่น้องอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
มามื้อนี้กะ
มา
มาแต่เสาเนี่ยเนาะพี่น้อง
เมียน
มันสำใด
คือตอนบ่ายก็สิไปธุระครับ
ไปใส่ละตุละ
ฮะไปกางเต็นท์ซอยสาวเจย
โอ้มามามา
<laughs> มา ง่ายแรก
มันกะบ่คือไงดอก
เนาะ
มาเกาะถือเอาซื่อๆนี่มันสิเต้นเด้อข่อยหูอยู่เพราะว่าเออมันดีดดีดอย่างแห้งเลย
ไหน บ่ อยู่ตัวใหญ่อยู่ตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ย
นั่น
โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องเอา
เห็นยัง
เห็นแล้ว จับเลย
อุ้ยเอาหัวออกมาเถอะ
นี่กบ
อ้าว
กบบานเรากับประมาณนี้แหละพี่น้อง
ค่ะอ้าวตัวแรกแห้งหมานมาแล้ว
<laughs> มา โอ้ยหนาวเด้พี่น้องเอ้ย ขี่รถมาน้ำลมนี่โอ้ย
มาแต่เย็นค่ะ
เย็นคักพี่น้อง มาพี่น้องเอาอีกแล้วไงหนึ่งครับหมานอีกแล้วไงหนึ่ง
แม่นบ่
แมน
บ่ย่าง
บ่เหลือ ไงบาทเท่ากับสิประมาณนี้แหล้วพี่น้อง
น้องปุปุโอ้มาทางพี่เด้อ
อืมโอ้แมนแมนแมน เดี๋ยว
มาทางพี่
หันไมค์ก่อนพี่น้อง
ฮะ
เอาเอาเลย อู้ตัวนี้ตัวงามอยู่ ตัวงามครับพี่น้อง
บ่ได้ดอกค่อยต้องปิดไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อน
กันอันตราย
เฮ้ยรับอยู่ไหมเนาะ
เมื่อตาโคโลนั่นเดี๋ยว
เดี๋ยว
จะเอ
เอามือออกสิ นั่นแหละ เอา จับเลย เออนี่
เออนี่งามค่ะ
ไหนอืมงามๆครับนี่ใหญ่ขึ้นมาแน่ครับ
<laughs> เอา
ฮะ
มาแหละตัวที่สองของวันนี้
หนาวมาเยือนก็ดูแลสุขภาพนั่นเด้อพี่น้อง
นะจ๊ะ
ตอนนี้ก็ ดูแลไฟดูแลมันอยู่ <laughs> หนาวเย็นอีหลีพี่น้องบัดนี้เศร้าเศร้าล่มมามาเย็นมาหนาวแห้ง ไปหาไปเรื่อยๆครับ สิได้จักโต ตัวนี้ง่ายเผยครับโมเมนต์ง่ายปิด อ่า
เคลียร์ถือ
มันหมานเด้อพี่น้อง
เคลียร์ถือไหม
หมานเนี่ยเด้อครับมื้อนี้ นี่
จะอี
เอาจะอีบีบี บีบีเอา
เอามาไกลๆเห็นยัง
เอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว แต่กล่องเลยนะ
วิ
ข้าหมวก
บัง
เอาข้าหมวกโต
นะต้นเลี้ยวก็เลยเลี้ยวบ่เห็น
เนี่ย ก็เลี้ยวมาเห็นเอา
โอ้
นี่นั่นน่ะกระเป๋า เอา
เขาจับยาก เขาก็เลยต้องงัดออกเลย
เอาอุ้ยตัวงามอยู่เนาะ
อ่ามาอีกแล้วหนึ่งตัว
นั่นพี่น้องหมานแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มมาแล้ว บาสวีทได้เขียดมาสองตัวค่ะ
สองตัว
เขียดติ
แมน เออ กำไว้จุดแห่งไหมล่ะ
โอ้ย
เอาตื่มกันไป
ใส่ดีละ
ไปผมไป
เอาพี่น้องบาสวีท ขอหนึ่งตัว
ไม่ออมไม่มีก็ได้นั่น
ให้คอยอ้อมนะ
เอาต้องออมแล้วย่างมาเลย เต็ม
โอ้ยหมูจูคูอยู่บ้านนี้
โหมอยู่เขามาอัดเพื่องแล้วมันออก
เดี๋ยวเด้อนั่งโคหมูอยู่พี่น้องเอาเอาเลย
เอาเอาเลยเด้อ
อันนี้กบหมอบค่ะ
ออกจากไง กำลังสิเถือหาหมองเขาไงใหม่คุณมาอัดเพื่องมันออก
นี่ เอามันมาอีกแต้มหนึ่งละค่ะเฮ้า
มา นี่ได้ทอดหอย
บอกห้อยกับเก็บ
เก็บในห้อยหลด
อืมหลายเติบอยู่
หลาย
บอกห้อยอันนี้มันมันเสียมันขาว
นี่ได้แล้ว
อ้าวได้ปุ่นละค่ะ
มา
วันนี้สี่แต้มเข้าไปแล้ว หืม บาสุวิทก็เคลียร์ไปเคลียร์ไป บ่ดังสามบ่มีดอก
เกียร์ไปเรื่อย เครื่องเขาอัด
หายางตามหมองห้อยเพื่อนเขาอัดแล้วค่ะพี่น้อง หลอกหาหมองที่คาดว่าน่าจะมี
อุ้ยนี่พอแล้ว ว้ายนั่นในที่สุด ในที่สุดนี่
ไหน
เกียร์ถือ
เดี๋ยวก่อนเด้อ เอา
เออในที่สุดพี่น้อง
จะเอเอามือโอ้ยมือเจ้าใหญ่ๆ
นี่ นี่ กดมือไงเนาะนี่ อุ้ยรับอยู่เลย
เอาขี้ดินในดังมันออกนี่
เออ
ขอภาพนิ่งจักหน่อย
เอาโอเคยัง โอเคแล้วมั้ง อุ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่มจับดิ
เอา
เอาเอาเลยจับเลยค่ะ
โอ้ย
เอาแต้มที่หาค่ะพี่น้อง
เตรียมหา อุ้ย
มือเพิ่นกะ
อืมใหญ่ครับ
ไผ่ปล่อยกบซะเด้อ
<laughs> ใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง
อืม
ขาว
กำลังพอปนค่ะเอา
เนาะ เนื้อหนังมังสาขาวอาดหลากเลยพี่น้อง
อืมนี่ละสำนีละกำลังกินปนเสียบ
เอา ตื่มกันไป
กระดูกกรอบ
เออ
อ่าวันนี้ห้าห้าแต้มไปแล้วนะ
นี่
อ่าหมันหมัน
พอเขียดครับ
จะยางแห้งเด้อ
ไป อุ้ยเขียดหมูครับนี่
เขียดหมูตัวบยางไงเลย
ตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยว เตะเนี่ย อึนี่เอาเขียนหมูครับ
นี่
นี่
วู ไปมกใส่กันกับแซ่บเลยค่ะ
เห็น
นี่พออีกแล้วค่ะ
อ๋อ ปล่อยแล้วครับ
แต่ว่าต้นนี้มันเผย
ตัวนี้เผยออกน้อยๆ เอาชัดเจนครับ
เห็นยังคะ มันจะมื่นตานะ
โอ้ย
นี่ กบหน่อยกบหน่อย
กบหน่อยทีดีครับ โอ้ยนี่ไงครับ เออขอสองเลยครับ ไง สีนู่นคืนยังสีแล้วครับ นั่น โอ้ยตัวนี้สีสีงามแน่ได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันไหมหันหันทางไหม
พุ่นผุนปากมันอยู่ทางผุน ปากอยู่ทางผุนเด้อ
เอา โอ้ โหไงเลิกไงเลิกตัวนี้ เออ เกือบรุ่นเดียวกันว่าตัวงามเนี่ยพอ
เห็นยัง
<laughs> เอา
โอ้ยกระจำนี่แหละให้แต่ตัวหมานั่น
เออสาวนี่แหละ เนาะ <laughs> ฮะหมานอีกแล้วพี่น้อง่
ห่วย นี ฮ่า
นี่ เอา
แต้มที่เจ็ดของเฮาแล้วมื้อนี้
เตรียมที่เจ็ดละ <laughs>
อืม
ที่มาจากเตรียมกันมือนี้เข้า อ่า
จักแต้ม เข้าประมาณนั่นแหละ
เนาะ
ผมเขาเริ่มตรงตรงตรงแล้ว นี่
เดี๋ยวเด้อ อีกไง่หนึ่งครับ
ไงเขียหรือไงกบก็บ่รู้เลย
นะ ขางศอกกันเลยครับ
ไงเขียนเลย
ตั้ง นะ
อืม
เฮ้ย
เขียดไง
แมนบ่เขียนง่ายนะ
เออ
อ๋อบ่เป็นหยังครับ
นี่เขียดไง
เขียดกบได้คือเก่า
แต่ว้าย
หายจ่อย
ไปว่าแล้ว
นั่นหายแล้ว
เขียดไง
หายไปในพริบตาพี่น้องลงนั่นเลยว่างนึงนึง
เขียดไง
นี่ไงรุดมือแล้ววะ อ๋อเขียด
เขียดโม่ค่ะ
<laughs>
สิบตัวได้อยู่ดอกตัวหนึ่ง
แมนเต็นนี้เมิด
เต้นค่ะ แต่ตัวเพื่องมันจะโลบเอามันได้อยู่แต่ตัวเพื่องมันบ่สโลบ ตัวเพื่องมันสั่น
โอ้ย เริ่มห่อนแล้วพี่น้อง เสาวังเสานิดหนาวว่าสัต
เปิดห้อยเก่าเขาหา
หาไปหามา
กะหมันคือเก่า แม่นบ่ เขียดหมู
ในที่สุด หุบซิปโตได้โตหนึ่งพี่น้อง
<laughs> เพื่อสิได้แต่ละตัวอันมันเร็วแห้ง
โอ้ย โตงามอยู่ได้เขียด
เขียดตัวงามอยู่ค่ะหักหัก เอาหยาก
อ๋อเด็กปนเหรอ
เฮ้ย
ปนแล้ว
ได้หลายแล้วเนาะเจ็ดแปดตู้ละทั้งเขียด
นี่ เมียน
ตัวนี้เขียดหมอบค่ะพี่น้อง เขียดแห้งบ่ได้ เดี๋ยวสิเต้นไปอีก นี่
เอา
เบิดเบิดก็ว่า
ยังจังบลา
ได้ได้ได้ มาสรุปผลงานค่ะมาหอนเฮือนหอซานแล้วล่ะพี่น้องหัวก็ขึ้นโพ่น
โอ้ย มาเอาเนื้อหอซาดกับเมื่อยเลยพี่น้องแล่นไล่งัวขึ้นพักครับ
เออ หัวมา คือมาขึ้นพักสีหาโตดีบ่ท่านได้ขึ้นมาพอก่อน
นี่ครับ
มื้อนี้กระทงตรงแหน่จักหน่อยค่ะก็ถือว่าหมานอยู่เนาะในมือที่หากบยากค่ะได้เทั้งกบเทั้งเขียด
แม่น เนี่ยนับมือแต่สิหายากไปเรื่อยครับ
เออ ถือว่าหมานได้ค่ะถึงได้ซ้ำนี่
แม่น
กะหมานกบเจ็ดตัวเนาะนอกนั้นก็เป็นเขียดค่ะบางตัวก็ทายบางตัวก็บ่ได้ทาย
แม่นครับ
ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบักหอยเก็บสะสมเรื่อยๆพอได้ก่อยไปพอมึงได้ก็เก็บมาเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณทุก การติดตามรับชมขอบคุณที่เขามากกดไลค์กดแชร์สาวกนิกากระเป๋าสวีทเนาะค่ะลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไป
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ
พี่น้อง มาหอดเฮือนล่ะเดี๋ยวเศร้ามีแห้งก็จักหน่อยโอ้ยเมื่อยคัก ไล่งัวพี่น้อง